สวัสดีค่ะ วันนี้แม่แหม่มมาทักทายทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นวันเกิดของน้องผู้ช่วยสัตวแพทย์ ที่เป็นน้องคนสนิทของแม่แหม่ม เพราะว่ารู้จักน้องมาตั้งแต่เด็กๆแล้ว น้องเป็นเด็กขยันมาก ช่วยเหลือการงานทุกอย่างของโรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วโดยไม่เกี่ยง มีความขยันอดทน ทำงานตลอดทั้งกลางวันกลางคืนนะคะ วันนี้ช่วงพักน้องก็ยังมาดูแลสัตว์ป่วย ดูแลตู้ ไอ ซี ยู ของน้องที่อาการหนัก โดยไม่ยอมไปไหน น้องจึงคู่ควรกับการได้รับของขวัญของแม่แหม่มในวันนี้ ทีมงานต่างพร้อมหน้าพร้อมตามาเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องนะคะ น้องชื่อน้องไม้นะคะ น้องเป็นเด็กที่มีจิตใจดี แต่เป็นเด็กที่ขี้อายมากเลยค่ะ น้องไม่ค่อยกล้าออกกล้องออกคลิป เพราะน้องไม่ค่อยมีความมั่นใจในตัวเอง แม่แหม่มจึงพูดเสมอว่า น้องไม้ น้องไม้เป็นคนสวยนะ เราสวยจากภายใน คุณค่าของแต่ละคนไม่ได้วัดที่รูปร่างภายนอก น้องไม้เป็นเด็กจิตใจดี ขยันซื่อสัตย์อดทน มีความกตัญญู เมื่อ สี่ห้า ปีก่อนน้องแมวชื่อมาลีของน้องเคยโดนกัดจนพิการขาหลังเดินไม่ได้ น้องก็ดูแลไม่เคยคิดจะทอดทิ้งจนถึงทุกวันนี้นะคะ วันนี้แม่แหม่มได้มอบของขวัญที่มีค่าให้กับน้องไม้ และอยากบอกน้องไม้ว่าน้องไม้เป็นเด็กที่น่ารักสวยใจดีนะ ขอให้น้องไม้มั่นใจในตัวเองเถอะว่าน้องไม้มีคุณค่ามากพอ เพราะว่าน้องไม้สวยจากภายในจากจิตใจที่ดีนะลูกนะ น้องไม้ทำงานจนเป็นที่ยอมรับของทุกคนว่าทำงานขยันขันแข็งซื่อสัตย์อดทน เป็นที่รักของทีมงานทุกคนนะคะ และที่สำคัญแม่แหม่มให้น้องไม้เป็นแอดมินเพจพี่เดียวสามขา โรงพยาบาลสัตว์สีคิ้วบายพี่บี น้องไม้ก็ทำหน้าที่ได้ดีโดยตลอดฝากติดตามเพจของน้องไม้ด้วยนะคะ ซึ่งเป็นเพจที่จะลงคลิปของน้องซอตั้งแต่เด็กจนถึงปัจจุบันค่ะ แม่แหม่มจะใส่ใจกับทีมงานทุกคนและมองทุกคนว่าเป็นเหมือนน้องสาวคนสนิทไม่ใช่เป็นแค่พนักงานผู้ช่วยเท่านั้น เพราะว่างานจะขับเคลื่อนได้ก็ต้องอาศัยความร่วมมือร่วมใจของทีมงานทุกคนถูกไหมคะ บางทีความสนิทความเคยชินอาจทำให้เรามองข้ามคุณค่าของคนที่อยู่ใกล้ตัวเรา แม่แหม่มรักทีมงานทุกคนเสมอ แล้วก็คิดเสมอว่าอย่าให้ความเคยชินทำให้เรามองข้ามคุณค่าของคนที่อยู่ใกล้ตัว เราให้ความรักกับพวกเขาโดยไม่มีข้อแม้ไม่มีเงื่อนไขใดๆ แล้วก็ไม่ต้องการสิ่งตอบแทนใดๆกลับมา นั่นคือความสุขที่แท้จริงจากการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนะคะ